ความง่ายของคลิปนี้ที่จะทำคอนเทนต์นะครับ ผมบอกเลยว่ามันอาจจะยังนะที่จะพูดว่าง่ายนะครับ เพราะว่าตัว สาม บาท สี่ ดาวเนี่ย มันมีแค่ condition เดียวครับที่คุณจะต้องทำให้ได้นะครับ โดยที่ผมจะบอกแล้วกันนะครับว่าจะมีเป็นวิธีก็คือ augment แรกนะครับ คุณต้องได้เป็น Word the Way นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Word the Way สีอะไรก็ได้นะครับ สีทองก็ได้หรือสี Prismatic ก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าได้เป็นอะไรนะ แต่ในตานี้ผมได้เป็น Worst the West สีทองมานะครับ โดยที่ตัวผมได้มาคือซีเวียเว้ย ไอ้เชี่ยคือซีเวียเนี่ย ตอนแรกผมคิดแล้วว่า เอ๊ะมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะซีเวียมันก็ยังพอมี comp เล่นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของไอ้ sniper จินรีโลอะไรแบบนั้นนะครับ คู่กับหมอไฟใช่ไหม แต่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะยังนะที่มันจะมาทำเป็นคอนเทนต์นะครับ เพราะว่ามันง่ายเกินไป <laughs> อีโก้เยอะไง ไอ้เหี้ยตอนนั้นอะคือผมกะเลยเกมนี้ผมไปเล่นเป็นไอตัวของ The Cool แน่นอนนะครับ เพิ่มความยากความ hardcore ของคอนเทนต์นี้มาอีกนิดหนึ่งนะ เพราะว่า The Cool มันไม่เก่งเว้ยทุกคน ไอ้ที่ถ้าเกิด The Cool มัน roll ตัวสามสามดาวไม่ได้เยอะเท่าที่ควรนะ ซึ่งก็คือ สี่ ตัวนั่นแหละ แม่งจะไม่ค่อยเก่งเลยเว้ย ผมก็เลยโอเค นั่นแหละ challenge แน่นอนนะครับ ตานี้ อ่ะ augment แรกเป็น Word the Way ใช่ไหม win con แรกนะครับ ต่อมาก็คือคุณควรจะมีตัวของไม่ใช่ควรนะ ต้องพูดว่าคุณจะต้องได้ตัวของ Pocket Recomp นะครับ ก็คือ augment ที่ สอง นั่นแหละ ไอ้ augment สีเงินนะครับที่มันจะได้ตัวของ Recomp มา สอง อันนะ ที่มันจะทำให้อัปเกรดตัวละครเพิ่มได้ หนึ่ง ขั้นนะครับ นั่นแหละครับ คือ win con ที่ สอง อย่างที่ สาม เลยนั่นก็คือคุณต้องอยู่รอดไปให้ถึง สี่ ดาวนะครับ โดยที่ผมคิดว่านะตัวของ สอง บาทน่าจะเล่นง่ายมากกว่านะครับ เป็น augment สี Prismatic นะน่าจะง่ายกว่านะครับ เพราะว่าตัว สอง บาท reroll มันมีค่อนข้างเยอะกว่านะที่มันจะเก่งพอที่จะแบกได้นะครับ ซึ่งตัว หนึ่ง บาทมันมีน้อยนะเออถ้าเกิดได้เป็นการเล่นได้อะไรแบบเงี้ยมันจะง่ายนะ แต่อันนี้คือผมได้เป็นซีเวียก็อยู่ระดับแบบกลางๆแล้วกันไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ ก็เกมนี้กะไปเล่น The Crew แน่นอน ซึ่งเพราะว่าไอตัวของ The Crew ถ้าเกิดเราได้ตัว สาม ดาวมาแล้วอ่ะมันจะได้ roll แล้วอัพเวลได้ด้วยนะครับ ผมเลยคิดว่ามันน่าจะพอได้นะ แล้วมันยากเพิ่มขึ้นไปอีกในคอนเทนต์คลิปนี้นะครับ มีคน contest The Crew ไอ้แค่ comp The Crew มีคน contest กูจะหลุด <laughs> ตอนที่ผมเล่นตอนนั้นนะนะ ไอ้เชี่ยมึงจะยากไปไหนเนี่ย โอเค ก็นี่เลยครับ augment ที่ สอง คือ Pocket Recomp แน่นอน มาแล้ว combo ทำสามบาท สี่ ดาวนะครับ ก็มาเลย augment นี่แหละที่ผมพูดถึงนะ มันจะให้เป็นตัวของ Pocket Recomp มา สอง อัน แล้วก็ได้ตัวของ Reforger มา สอง อันด้วยนะ ซึ่งตอนนี้ซีเวียผมก็ สาม ดาวไปแล้วนะครับ แต่ตัวอื่นคือดาวเดียวหมดเลย ผมเลยคิดว่าผมน่าจะขึ้นเวลไป roll ตอนประมาณเลเวลหกเลเวลเจ็ดแทนนะครับ เพราะว่าเอ่อ The Crew อ่ะถ้าเกิดเราขึ้นเวลไปยิ่งเวลเยอะเท่าไหร่มันก็ยังมันก็ยังมีโอกาสเจอตัว The Crew เท่าเดิมนะครับ ไม่ได้น้อยลงไปตามเวลที่หายไปตามเวลที่เยอะขึ้นเออพูดงี้ดีกว่านะ โอเคก็ประมาณนี้ win con ของการทำสามดาวสามบาทสี่ดาวเนาะไอ้แค่บางทีผมจะพูดสับสนนะว่าแบบสามบาทสี่บาทสามบาทสี่ดาว <laughs> อะไรเงี้ยขออภัยแล้วถ้าเกิดพูดลิ้นมันพันนะนะเพราะว่ากว่าผมจะแก้ให้มันถูกได้เนี่ยผมฝึกพูดอยู่ประมาณ สองสามนาทีเลยนะ เพราะว่าตอนแรกอะผมกะจะไปพูดเป็นแบบสี่บาทสามดาวอย่างเดียวเลยเว้ยเพราะว่าไอ้ตัวสามดาวไอ้สามเนี่ยเห็นไหม <laughs> ไอตัวสามบาทสี่ดาวอะมันไม่ค่อยมีให้เห็นบ่อยๆเลยครับเออมันก็เลยแบบพูดสับสนนิดหนึ่งนะมันไม่อยู่มันเป็นความเคยชินของปากอะเนาะโอเคอันนี้ผมก็ขึ้นหกมาเรียบร้อยนะครับก็น่าจะ roll ตอนนี้แหละเพราะว่าเวลหกมันมีเปอร์เซ็นต์เจอตัวของซิกก็พอได้อยู่เจอตัวตัวเชนก็ได้อยู่ตัวมอไฟก็โอเคนะครับผมว่าเวลหกน่าจะเป็นเลเวลกลางๆที่พอจะ roll เดคูแล้วค่อนข้างจะคุ้มค่าที่สุดนะแต่นั่นแหละครับเกมนี้คือมันเพิ่มระดับความยากเข้าไปเพราะมีคนเล่น contest เดคูไอ้ <laughs> ถ้ามันเล่น contest แบบว่าเออเล่นแบบจินอะไรพวกนั้นอะเอาตัวเดคูไปผมจะไม่ค่อยสงสัยนะแต่คือแม่งเล่นเดคูเว้ย <laughs> มันไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่นะแบบสิบเกมจะเจอคนเล่นเดคูสักเกมหนึ่งอะเพราะว่ามันไม่ค่อยเก่งเว้ยทุกคนนั่นแหละมันค่อนข้างยากนะ comp เดคูนะครับที่จะเล่นแล้วเอาชนะเนาะโอเคในเคาน์เตอร์รอบนี้ก็เป็นตัวของจาวานนะครับที่จะเพิ่มตัวในวงล้อให้เราอันนี้ผมน่าจะหยิบเป็นหมัดแล้วกันเพราะว่าผมจะไปทำของให้ตัวของซีเวียก่อนนะ แล้วก็ตัวมอไฟผมหาไม่เจอเลยกว่าผมจะฮิตมอไฟสามดาวแม่งโคตรช้าเว้ย เวิร์ดเวสอะถ้าเกิดผมได้เป็นมอไฟนะแม่งจะง่ายกว่านี้มากเลยเว้ยเพราะว่ามอไฟแม่งคือตัวหนึ่งบาทที่โคตรเก่งแล้วแม่งตัวเป็นตัวที่โคตรถึกอะผมว่ามอไฟอะง่ายกว่าเยอะเลยถ้าเกิดผมได้มันเป็นอ่าจากเวิร์ดเวสอะเนาะแต่มันได้เป็นซีเวียไงก็นั่นแหละครับมันค่อนข้างจะหายากนะคอนเทนต์เนี่ยเพราะว่าผมพยายามหามาหลายวันแล้วเว้ยมีคนขอผมมาบ่อยมากเลยนะทำสามบาทสี่ดาวไอ้เหี้ยสามบาทสี่ดาวเออถูกแล้วถูกแล้วสามบาทสี่ดาวผมจะสับสนกับสี่ดาวสามบาทสามสี่ดาวสามบาท <laughs> สี่บาทสามดาวเออไอ้เหี้ยผมพูดแล้วผมไม่แก้แล้วผมแก้จนผมหงุดหงิดแล้วเว้ยเดี๋ยวอารมณ์ภาคผมจะไม่ค่อย joy แล้วผมเอาแม่งนี่แหละ improvise แม่งนี่แหละไอ้เหี้ยไม่แก้แล้วช่างแม่ง ซึ่งตอนที่ผมเล่นอยู่ตอนนั้นผมค่อนข้างจะหัวเสียแล้วนะครับเพราะว่าผมหามอไฟสองดาวไม่เจอสักทีนะผมเสียเลือดฟรีๆเพราะว่าผมหามอไฟสองดาวไม่ได้นี่แหละซึ่งไอคนที่เล่น The Crew Contest เราอะแม่งมอไฟสองดาวไปเฉยเลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันดูดิเห็นปะเนี่ยไอ้ เพราะมันหยิบ dupe มาด้วยแหละทุกคนเออมันก็เข้าใจได้นะแต่คือผมขอแค่มอไฟสองดาวกันด้วยผมก็เลยกด roll ต่อแม่งเลยไอ้สรุปผมก็ไม่เจอมอไฟสองดาวนะเนี่ยครับดูดิเห็นไหมผมค่อนข้างจะหงุดหงิดแล้วไอ้แค่ขอแค่มอไฟสองดาวอ่ะเพื่อที่จะ save เลือดอ่ะซึ่งถ้าเกิดเราเลือดเยอะไม่พอที่จะไปเล่นช่วงอ่าประมาณกลางๆเกมเกือบเข้าท้ายเกมอ่ะเราจะเสียเลือดจนแบบตายได้เลยนะตรงนั้นนะครับเพราะว่านั่นแหละตัวเดอะคูมันไม่ค่อยเก่งอ่ะเด็กทุกคนโอเคก็ไม่เป็นไรครับจริงๆผมน่าจะไปเล่นจินรีโรดีกว่าเนาะ <laughs> แอบเสียดายนะตอนนั้นที่ตัดสินใจมาเล่นเดอะคูนะครับโอเคส่วนในรอบคลิปของเศษสามนะได้มาเป็นไอเทมแสงนะครับซึ่งโอ้โหโคตรดีเพราะว่าตัวมอไฟเราต้องการของแสงมากๆเอามาเป็นกากอยแสงได้ยิ่งดีเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะเพราะว่า บอร์ดเรามันต้องการตัวแท้งที่ถึกมากๆนะครับ ซึ่งเดอะคูถ้าเกิด roll hit ช้าแม่งก็กากอีก แล้วเจอเป็น Radiant Gargoyle Stoneplate จริงด้วยไง ก็จัดไปครับมาเป็นเรื่องแน่นอนได้กากอยแสงมาแบบนี้นะ ผมว่าน่าจะดีขึ้นแน่นอนนะสำหรับบอร์ดเรานะครับ roll กันต่อดีกว่า ผมขอมอไฟสองดาวอ่ะ ผม roll จนซิกสองดาวอ่ะ ผมยังหามอไฟสองดาวไม่เจอเว้ยทุกคน ดูดิ โอเคฮิตสักทีเนาะไอ้ ไอ้ค่อนข้างจะหงุดหงิดอะผมหาไม่เจอจริงๆเว้ยเพราะว่าไอ้คนนั้นมันสามดาวไปแล้วดิ ไม่ไม่รู้ว่าจะมาเล่นเดอะคู contest เราทำไมนะ ถ้าเกิดแบบแย่งแค่ตัวสองตัวยังพอทนนะ แต่นี่แม่งแย่งทุกตัวเลยดิ เพราะว่าถ้าเกิดเรา hit เดอะคูช้าก็อย่างที่ผมบอกเลยครับ ท้ายเกมแม่งไม่ไหวแน่นอน ก็ภาวนานะว่าผมจะอยู่รอดไปจนถึงท้ายเกมนะครับ แล้วดูความดวงดีของพี่แก แม่งได้ ที เอฟ ไอ้เหี้ยแม่งได้ ที เอฟ จากไอ้นี่เว้ย จากออฟแน่นอน แล้วแม่งได้ไอตัวของกุนซูแสงด้วยดูความ <laughs> ไม่รู้แล้วเว้ยไอ้ช่างแม่งแล้วกันตอนที่ผมเล่นตอนนั้นคือปล่อยจอยแล้วจะได้ไม่ได้คอนเทนต์นี้ก็ช่างแม่งแล้วไม่เอาแล้ว <laughs> หงุดหงิดแล้วก็นั่นแหละครับผมเล่นค่อนข้างจะขาดสติและหลังจากนี้ก็ผลระยะยาวแน่นอนทุกคนเพราะว่าผมสติหลุดไปจริงๆตอนนั้นน่ะ misplay ค่อนข้างเยอะเนาะ โอเคไม่ที่สามก็น่าจะหยิบเป็น Augment Econ นะแต่ว่าไม่เอาครับหากเป็น Econ ไม่เจอก็หยิบเป็น Augment Item แล้วกันหยิบเป็น Tomb Raider นะครับความสามารถก็คือถ้าเกิดมีคนตายเราจะได้ไอเทมมาเลือกที่จะเอามาใช้นะก็สามคนนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสี่ Prismatic มันจะได้เรื่อยๆเลยค่อนข้างดีอยู่ อันนี้ผม roll นะพยายามจะหาตัวเดอะคูเพิ่มอ่ะจริงๆผมควรเก็บเงินก่อนเว้ยแต่คือผมตัดสินใจ roll ไม่รู้เพราะอะไรนะ <laughs> อาจจะคิดว่าเป็นการ์ดเวฟอะไรแบบนี้มั้งแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่นะครับจริงๆควรเก็บเงินกลับมาที่ห้าสิบบาทดีกว่าแต่คือไม่ไหวแล้วไงหงุดหงิดนะครับดูดิ roll มาลึกจัดเลยเว้ยเนี่ยเนี่ยคือผมสติหลุดไปแล้ว <laughs> สติหลุดไปจริงๆเก็บเงินมาก่อนจะดีกว่าเยอะเลยนะโอเคเจอเป็น Light นะครับสวยโยเปิดเป็นตัวของเอ่อ strategist ได้ก็โอเค หรือไม่ก็ถ้าเกิดเจอคน contest แบบเนี้ยถ้าเกิดเล่น rank นะผมจะแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดได้เป็น Pocket Recomp มาแล้วก็ได้เป็น Word Wave แบบเนี้ยผมแนะนำว่ารีไปเลยครับตอนได้หนึ่งบาทสามดาวมาสองบาทสามดาวอะไรมาเงี้ยรีเลยครับหาตัวสาม สามบาทสามดาวมาแล้วก็ไปจัด comp ตามตัวที่เราได้มาดีกว่าเพราะว่ามันสามดาวไว้อยู่แล้วอะช่วง stage สามเราสามารถเปลี่ยนบอร์ดไปเล่นตัวที่จะเข้าบอร์ดกับไอตัวที่เราได้มาเป็นสามดาวแน่นอนทุกคนอันนี้คือเป็น rank นะแต่คือผมไม่ได้ซีเรียสไงผมจะเอาคอนเทนต์ไงมีคนขอมาเยอะไงสามบาทสี่ดาวก็ต้องจัดสักหน่อยแล้วนะครับก็คลิปนี้ก็ได้มาแล้วโอเค Tomb Raider ทำงานนะครับได้เทพมาหนึ่งชิ้นอันนี้ผมน่าจะหยิบเป็น Bubble Wave นะแต่จริงๆควรหยิบ Event Chow ดีกว่าเพราะว่าบอร์ดเราขาดเจาะเกาะอยู่แต่คือ Bubble Wave ก็ไม่แย่ครับมอไฟเรามันจะได้ถึกมากยิ่งขึ้นนะนะ ผมน่าจะถอดของนะครับเอากากอยชิ้นหนึ่งไปใส่ให้ตัวอื่นแล้วก็ใส่เป็นวอลม็อกแล้วก็กากอยแสงให้ไอตัวของมอไฟไปกากอยนี่ก็ใส่เชนก็ได้นะครับแล้วก็ของ บี ไอ เอส สำหรับซีเวียที่ผมจะแนะนำก็กุนซู ไอ อี แล้วก็ไอ้ไซเคิลเฟลก็ได้นะครับ แล้วซีเวียมันจะเป็นแค่ตัวถือของนะ ต่อให้มัน สาม ดาวก็ตามนะ ถ้าเกิดเราเจอเป็น ที เอฟ นะครับ ย้ายของจากซีเวียไปให้ ที เอฟ เลยครับซีเวียท้ายเกมแม่งอ่อนมาก ให้ ที เอฟ แบกมี damage เยอะกว่าทุกคน อันนี้คือข้อแนะนำเลยนะ อย่าลืมย้ายของจากซีเวียไปให้ ที เอฟ นะครับ ซึ่ง ที เอฟ มันจะใส่ของอะไรก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นของเวทกายภาพอะไรแบบนี้มันใส่ได้หมดนะครับ แต่ที่ควรจะมีจริงๆก็ พวกคีย์เออที่ควรจะมีจริงๆอ่ะเมื่อกี้ผมก็ที่ผมเงียบไปเพราะผมนึกอยู่ว่ามันควรจะมีอะไรวะเพราะว่า ที เอฟ มันใส่ได้หมดเลยอ่ะแต่จริงๆก็ของคีนี่แหละครับที่ควรจะมีให้มันนะแล้วก็ถ้าเกิดซิกสามดาวก็เอากุนซูมาใส่ให้ซิกแทนก็ได้นะครับแล้วก็ให้ซิกใส่เป็นพวกของเวทอะไรก็ได้ครับได้หมดเลย โอเค ส่วนในรอบวงนี้ผมน่าจะหยิบเป็น ที เอฟ แน่นอน ซึ่งมาเสิร์ฟเราตรงหน้าแบบนี้ก็ปะปะเป็นเรื่องแน่นอนครับ ผมคิดว่าผมน่าจะมีโอกาสที่จะไปถึงตัวหนึ่งบาทสาม สี่ดาวของผม แล้วก็ทำเป็น สาม บาท สี่ดาวได้แน่นอนนะครับ ได้ ที เอฟ มาเร็วแบบนี้นะ ซึ่งต่อจากนี้ econ ผมค่อนข้างจะแย่นะครับ เพราะว่าผมสติหลุดไปแล้วอ่ะอย่างที่บอกเลยครับ จริงๆผมเก็บเงินมาที่ ห้าสิบ บาท แล้วผมก็slow roll มันจะ <laughs> มันจะดีกว่านี้นะ แต่คือไม่ไหวครับ ตอนนั้นคือหงุดหงิดจริงๆนะ แต่ยังดีนะที่ตัวเดอะคูมันออกให้เราเยอะอยู่นะครับ อันนี้ผมตัดสินใจขายไลท์ทิ้งไปเลยนะ เพราะว่าผมต้องการช่องมาเก็บตัวเดอะคูเพิ่มนะครับ เจอเป็นเชนตรงนี้น่าจะขาย ขายอะไรไม่ได้เว้ย ผมน่าจะต้องล็อก shop ไว้ก่อนนะเพราะว่าซีเวียเราขายไม่ได้แน่นอน แล้วก็ไอตัวพวกเนี้ยที่อยู่บน bench ผมอะขายไม่ได้สักตัวนะครับ รอบหน้ายังไงผมได้เป็นซีเวียสามดาวแน่นอน มันจะได้ช่องเพิ่มมานะ ผมเลยตัดสินใจล็อกเชนไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ World West เดี๋ยวนี้มันปรับมาใหม่นะ มันจะไม่ได้เป็นลูกแก้วแล้วนะครับ เราไม่สามารถที่จะดองลูกแก้วแล้วก็ค่อยมาเก็บได้นะครับ แต่อันนี้คือมันเสกเข้ามาที่ bench เราเลยอ่ะ อันนี้คือข้อเสียอย่างหนึ่งสำหรับ World West เดี๋ยวนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเกะกะ bench นั่นแหละ เมื่อก่อนเราสามารถดองไว้ได้ไง แล้วค่อยแบบเก็บทีเดียวอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้มันทำไม่ได้แล้วนะครับ มาแล้วครับ เข้าใกล้ความจริงเข้ามาเต็มที ซึ่งที่ผมเล่นตอนนั้นอ่ะ ผมขอแค่ว่าผมประคองบอร์ดไปทำตัว สาม บาท สี่ ดาวได้ ต่อให้ได้ที่เท่าไหร่ผมก็ไม่เอาแล้วนะครับ ไม่พูดว่าไม่เอาเดี๋ยวต้องพูดว่าไม่ไม่สนใจแล้วอันดับเท่าไหร่ก็ได้ คือขอแค่ สาม บาท สี่ ดาว แค่นั้นพอนะครับ ก็คือขอแค่คอนเทนต์นี้แหละ ก็นั่นแหละ ผมเลยพยายาม roll นะครับ เพื่อที่จะหาตัวออกมาให้เป็น สาม ดาวให้ได้เร็วที่สุด แต่มันคือ misplay นะครับ ผมต้องเก็บเงินก่อนนะ จริงๆแล้วอ่ะนี่เห็นไหมผมเงินไม่เคยเกิน ห้าสิบ บาทสักที ไม่เกิน สี่สิบ บาท ไม่เกิน สามสิบ บาทเลยดีกว่า <laughs> เอ้ยผมมาตัดเนี่ยผมค่อนข้างจะเซ็งนะ จริงๆผมควรจะเล่นให้ดีกว่านี้นะครับ แต่ยังว่าแหละ ตอนนั้นคือผมหงุดหงิดไปแล้วอ่ะ โดน contest เอ้ย roll ไม่ hit เอ้ยมันหงุดหงิดตั้งแต่ไอตัวของมอไฟผมไม่สองแล้วเว้ย ผม roll ไปโคตรเยอะ ขอแค่มอไฟสองดาวตอนนั้นอ่ะ ถ้าเกิดผมมอไฟสองดาวตอนนั้นคือผมจะไอ้นี่แล้วเว้ยผมจะไม่หงุดหงิดแน่นอน ผมจะมีสติกว่านี้แต่ตอนนั้นคือไม่ไหวครับ หลุดไปแล้วเนาะ โอเค อันนี้คือเรายังเลือดลดไม่หยุดนะครับ แพ้แบบเรื่อยๆอ่ะ เพราะว่าถือคูไม่ไม่เก่งจริงเว้ย ถ้าเกิดไม่ฮิตแบบตัวสามดาวเยอะๆ คือแม่งไม่ไหวจริง แม่งอ่อนจริงๆทุกคน อันนี้คือแบบข้อเสียของเดอะคูเลยนะ และไอ้บ้านนี้ทำไมมันสู้กันนานยังวะ <laughs> แม่งโดนละคันตบ โอเคเห็นไหมเดอะคูแม่งโคตรอ่อนเลย <laughs> โดนละคันสามดาวตบ ทั้งที่บอร์ดไอคนนั้นมันก็ฮิตอยู่นะทุกคนเนี่ยแต่โดนตบไปแล้วอะถ้าเกิดไม่ได้ไอตัวของจรวดมาช่วยยิงคือแม่งอ่อนแน่นอนเดอะคูอะ โอเคมาครับจบรอบ stage สี่เรียบร้อยอย่างดีนะได้ dupe มาอันหนึ่งนะครับอันนี้ผมน่าจะ น่าจะ dupe มอไฟนะถ้าเกิดผมได้มอไฟเอ่อเยอะๆนะครับเจอเป็นเชนหกตัวแล้วเจอมอไฟเพิ่มนะครับสวยอยู่ roll ต่อครับโอเคแล้วเจอมอไฟอันนี้ผมน่าจะทำมันสามดาวไปเลยนะ เพราะว่าผมต้องการแท้งมากๆมันเข้า stage ห้าแล้วเว้ยทุกคนผมฮิตมอไฟสามดาว stage ห้าคิดดูดิไอ้มันควรจะเล่นง่ายกว่านี้อ่ะแต่นั่นแหละครับอย่างที่บอกเลยโดน contest อะเนาะแต่สรุปผมไม่เจอมอไฟสามดาวนะผมก็เลยต้อง dupe นะครับที่ผมกด roll เมื่อกี้เพราะว่าผมหวังนะว่ามันจะออกเป็นมอไฟผมนะแต่สรุปแม่งก็ไม่มีนะครับก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ นี่ผมเอ่อทุบของได้มาเป็นตัวของตัดฮิวก็โอเคอยู่ซึ่งจาวานผม roll ไป roll มาก็สองดาวไปแล้วนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างจะสวยอยู่หลังจากนี้ผมก็อยู่ครับอยู่นี่แหละ roll ไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะได้พวกซิกแล้วก็เชนสามดาวซึ่งผมบอกเลยว่าเกมนี้ไม่ spoil แล้วกันดูเอาเองแล้วกันทุกคน <laughs> ว่าจะไปจบยังไงนะตานี้อย่างที่บอกเกมนี้ผม misplay ค่อนข้างเยอะมันก็เลยเป็นผลระยะยาวเห็นไหมเนี่ยผมก็ยังแพ้ไม่หยุดเลยผม lose streak ไปสี่แล้วอะเห็นปะ lose streak คือ จริงๆผมถ้าเกิดผมแบบไม่โดน contest นะผมอาจจะ roll hit มันจนครบไปแล้วก็ได้แล้วผมอาจจะ ไม่ spoil แล้วกัน <laughs> ดูเอาเองแล้วกันทุกคนผมติดชอบ spoil ไงแล้วคนก็ชอบทักผมว่าพี่อย่า spoil ได้ไหมอ่ะไม่ spoil ก็ได้ครับรอดูเอาแล้วกันเนาะ แต่มันยังดีตรงที่ผมมีมอไฟสามดาวที่ใส่กากอยแสงนี่แหละครับมันทำให้ผมสามารถ save เลือดขึ้นมาได้นิดหนึ่งนะทำให้ผมมีโอกาสที่จะไปทำตัว สามบาทสี่ดาวได้ค่อนข้างเยอะอยู่มอไฟสามดาวตัวนี้แหละซึ่งถ้าเกิดผมเจอมอไฟไวกว่านี้ไอ้เฮ้ยแม่งผม คิดตอนนั้นแล้วผมยังหงุดหงิดอยู่เลยถ้าเกิดผมได้มอไฟแบบไวกว่านี้ทุกอย่างมันจะง่ายกว่านี้ผมอาจจะเผลอๆไปทำแบบว่าไอ้เดอะคูเทดลุงก็ได้ด้วยล้อเล่นล้อเล่น <laughs> แต่คือมันมีโอกาสแบบทำได้เยอะแน่นอนนะถ้าเกิดผมแบบเล่นคนเดียวในห้องอะไรเงี้ย โอเคส่วนในเราวงนี้ก็หยิบ ที เอฟ ไหมไม่เอานะครับผมน่าจะเอาเป็นอะไรดี เอาเป็นตัดไอเอาเป็นเจาะเกาะนะเพราะว่าบอร์ดผมขาดเจาะเกาะอยู่นะผมเลยเอาเป็นอีเวนต์ชาวมาแต่จริงๆผมน่าจะหยิบ ที เอฟ มาดีกว่าแต่นั่นแหละครับเอาเป็นเจาะเกาะก็ได้เพราะว่าบอร์ดเราขาดเจาะเกาะอยู่จริงๆแหละขาดเจาะเกาะนี่เหมือน damage เราหายไปประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะทุกคนอันนี้คือสำคัญอยู่เหมือนกันอันนี้ผมก็ได้ของจาก Tomb Raider น่าจะครบแล้วนะสามชิ้นนะครับผมได้เป็นกุนซูมาอันหนึ่งแล้วรอบนี้ก็มีให้ผมเลือกอีกอันหนึ่งผมน่าจะหยิบเป็นคาเคนนะเอามา combo กับกุนซูนะครับซึ่งคาเคนปรับมาใหม่เดี๋ยวนี้ก็ผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะจริงๆนะครับทุกคนเพราะว่า ไอตัวคาเคนอ่ะถ้าเกิดเก็บ stack ครบ ยี่สิบ มันจะได้ความเร็วโจมตีเพิ่มมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ยซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างจะเยอะนะครับ สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันเยอะมากๆนะแล้วบวกกับมันได้ damage ด้วยผมก็เลยคิดว่ามันค่อนข้างจะเก่งอยู่บางทีใส่คาเคนชิ้นเดียวนี่อาจจะไม่ต้องใส่กุนซูก็ได้นะสำหรับบางตัวนะครับเออผมว่ามันเก่งขึ้นจริงๆแหละโอเคแล้วรอบนี้ผมเจอไอเดคูบ้านนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะปิดมันได้หรือเปล่าซึ่งมันได้จรวดมาแล้วอ่ะเห็นว่ามัน roll สามดาวได้เยอะแล้วอ่ะสามตัวแล้วอ่ะไอ้เชี่ยผมได้แค่สองตัวเองอ่ะมันไม่มีเอ่อมันมีตรง Augment Dupe นี่แหละที่มันช่วยมันแต่ผมมี Word the West ที่ผมได้ตัวของซีเวียแต่ทำไมผมเป็นคนที่ <laughs> ไม่เจอวะไอ้เซ็งวะแล้วดูครับอันนี้คือข้อผิดพลาดครั้งใหญ่ของผมเลยดูนะทุกคนแม่งเหลือเหลือหนึ่งไอ้เหี้ยมันเหลือซีวีตัวเดียวเว้ยบอร์ดผมอ่ะมันเลยไม่ตายอ่ะอันนี้คือ ไอ้เหี้ยนี่คือข้อเสียที่ผมยังหงุดหงิดอยู่เลยนะขณะที่ผมมาตัดตอนนี้ผมยังหงุดหงิดอยู่เลยทำไมแม่งไม่ตายวะทำไมไม่เหลือไว้สักสักตัวหนึ่งในบอร์ดอ่ะมันจะได้ตายไปเลยแล้วทุกอย่างมันจะสะใจยิ่งกว่านี้ <laughs> โอเคก็ไม่เป็นไรครับอันนี้ผมได้ ที เอฟ แพ้มาเนาะก็ damage ก็มาจากพวกซีเวียแล้วก็ ที เอฟ นี่แหละครับเป็นส่วนใหญ่ซึ่ง ที เอฟ เราก็ของค่อนข้างดีอยู่ ที เอฟ มันใส่ของอะไรก็ได้ครับใส่เป็นของตีเร็วแบบนี้ก็ได้หรือจะใส่เป็นของแบบสาย cast ก็ได้มันใส่ได้หมดเลย ที เอฟ มันเป็นตัวไฮบริดนะครับซึ่งน่าจะมีแค่เซตนี้ละมั้งที่แบบตัวหนึ่งหนึ่งตัวละครแบบใส่ item ได้เยอะขนาดเนี้ยใส่แบบของ damage ได้หมดเลยอ่ะน่าจะมีแค่ ที เอฟ นี่แหละตั้งแต่ผมเล่นตั้งแต่เซตสิบอะเนาะทุกคนและพูดถึงเซตสิบก็ใกล้จะเข้าแล้วนะครับสำหรับใครที่ได้ยินผมพูดบ่อยๆเซตสิบคืออะไรคือเป็นเซตที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะเว้ยใกล้จะเข้าแล้วนะครับผมอดใจรอไม่ไหวเลยวันที่ยี่สิบห้าเดือนนี้คือมันจะมีคอนเทนต์มาให้ชมแบบค่อนข้างเยอะมากๆเซตสิบคือเป็นเซตที่ เฟกมันที่สุดแล้วทุกคนบอกเลยโคตรมันรอได้เลยผมอาจจะมา stream ด้วยนะตอนเซตสิบมานะครับรอได้เลยเพราะว่าคอนเทนต์เซตสิบห้านี่ก็ค่อนข้างจะจางๆแล้วผมขยันทำไปหน่อยไง <laughs> แม่งไม่ค่อยจะมีคลิปลงแล้วเนี่ยช่วงนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ Augment Hero ซะเป็นส่วนใหญ่นะแล้วมีคลิปนี้เป็นเอ่อสามบาทสี่ดาวไงคอนเทนต์มันส่วนใหญ่มันติดที่ผลไม้เว้ยทุกคนผมหาผลไม้ไม่ได้ดิผลไม้มันใช้ดวงอ่ะบางทีคือคิดคอนเทนต์ได้นะเจอคอนเทนต์อะไรมาเงี้ยแต่ว่าใช้ดวงเยอะเกินหาผลไม้ไม่เจอหา augment ไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็นั่นแหละครับทำยากนิดหน่อยเนาะ โอเคก็ roll ต่อครับผม roll จนขึ้นแปดมาแล้วอ่ะตอนเนี้ยซึ่งผมใกล้จะได้เชนสามดาวแล้วนะอันนี้ผมล็อกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่มีสล็อตที่จะเก็บซิกซึ่งบอกเลยว่า turn หน้ามันจะเป็นฝันเราแล้วครับทุกคนฝันเราจะเป็นจริงแล้วสำหรับสามบาทสี่ดาวซึ่งซีเวียผมขาดได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับที่จะกลายเป็นสี่ดาวนี่คือสิ่งที่ผมรอมาทั้งเกมไอเฮีย stage หกรอแล้วทุกคนใกล้ความจริงแล้วความฝันเรา มาครับ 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 <laughs> ไอ้ยมัน feel คล้ายๆแบบผมทำห้าบาทสามดาวได้ครั้งแรกเลยนะ นี่คือครั้งแรกของผมเลยมั้งที่ทำสามบาทสี่ดาวได้เนี่ยทุกคน นี่คือครั้งแรกจริงรีไปครับครั้งแรกได้เป็นไคสะคือตัวโคตรดี แต่ว่าไม่ได้ต้องการไง เรียบร้อยครับ ออกมาเป็นสเวนสามดาว ซึ่งไม่รู้ว่าจะลุ้นไปทำไมนะ เพราะว่าทุกคนน่าจะเห็นไปในหน้าปกอยู่แล้วเนาะ <laughs> ไอ้เชี่ยแล้วผมไม่มีที่ถอดของแล้วอะเกมนี้ผมใช้ที่ถอดของเปลืองไปหน่อยเว้ยสเวนสี่ดาวแต่ว่าไม่มีของไอ้เหี้ยรอบนี้ผมแพ้แน่นอน แต่ว่าเลือดผมมียี่สิบผมอาจจะไม่ตายนะครับ แต่คือผมต้องขายโมไฟทิ้งเว้ยทุกคน มันเพิ่งจะ stage สองขีดหกเองอะผมลืมคำนึงเรื่องไอ้ที่ถอดของไปเลยจริงๆนะ คือใช้แบบใช้เล่นไปเยอะจัดผมลืมไปเลยตอนนั้นก็อย่างที่บอกเลยว่าผมสติหลุดไปแล้วทุกคน แล้วเหมือนผมจะแพ้ fight นี้ด้วยเนี่ย ซึ่งไอ้นี่คือใกล้จะฮิตครบแล้วด้วยนะครับสำหรับ The Crew นะไอ้เฮ้ยแล้วรอบนี้ผมน่าจะต้องผมผมน่าจะต้องขายไอ้ตัวมอไฟจริงๆว่ะ หาตั้งนานต้องขายจริงๆว่ะ ผมไม่มีที่ถอดของว่ะทุกคนทำอะไรไม่ได้นะครับตรงนี้ทำอะไรไม่ได้จริงๆอ่ะน่าจะต้องขายแหละแอบคิดอยู่นะทำไงดีวะเอาของแท้งมาให้สเวนเนี่ยเอ่อต้องขายว่ะเออผมเลยตัดสินใจขายนะครับ แต่ยังดีที่ได้เชนสามดาวมาช่วยแทนนะ แล้วเมื่อกี้ผมข้ามมอไฟทำไมวะ <laughs> ไอ้เอาผมลนแล้วจังหวะเนี้ยทุกคนแล้วข้ามซีเวียด้วยดูดิ misplay เยอะจัดเอ้ยนั่นแหละครับค่อนข้างจะลนแล้ว มันแบบ feel ครั้งแรกไงเอาสามบาทสี่ดาวครั้งแรกเลยจริงๆครับ อันนี้คือครั้งแรกจริงเล่นมาตั้งแต่เซตสิบอ่ะอันนี้คือครั้งแรกจริงเลยสามบาทสี่ดาวเนี่ย มันทำยากนะเว้ยทุกคนแล้วกว่าจะมาจบตรงนี้ได้คือโคตรยากจริงแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันครับสเวนสี่ดาวของเราภาพจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากนี้จะรับ damage ได้สักแค่ไหนนะ ซึ่งบอกเลยว่าฆ่าแม่งตายยากมากๆ ดูเลือดมันครับทุกคนเลือดแม่งเป็นบาร์โค้ดอะแล้วตัวมันคือถึกจากการฮิวเลือดตัวเองอยู่แล้วด้วย ซึ่งถ้าเกิดอัพดาวมามันก็จะเพิ่มความสามารถ skill ใช่ไหมเพิ่มสตรง stat ต่างๆ ยังไงสเวนเราแม่งตายยากแน่นอน เห็นไหมเนี่ยครับทุกคนไม่ตายนะครับ damage ที เอฟ ล่อไปหมื่นหกอะคือสเวนยืนค้ำให้จนแบบ <laughs> ไอ้ ที เอฟ ทำ damage ไปหมื่นหกอะโคตรบ้านะครับ โอเค ส่วนในรอบวงนี่ก็ผมน่าจะเอาเป็นของ damage นะเนี่ยผมเสียดายมา fight ตัวนั้นจริงๆว่ะถ้าเกิดผมมีแม่เหล็กอะมันจะง่ายกว่านี้เยอะเลยเว้ย อันนี้คือข้อพลาดของผมหลายอย่างเลย แล้วเมื่อกี้ผมจะหยิบตีฟโกฟไอ้เหี้ยผมได้อาร์คแอง <laughs> ไอ้เหี้ยตอนนั้นผมสติหลุดจริงๆ เดี๋ยวไว้มีโอกาสผมทำให้ดูใหม่ด้วยแต่อันนี้คลิปนี้เป็นคลิปแรกไง ครั้งแรกผมเลยเอามาให้ดูนะครับ มัน misplay ค่อนข้างเยอะจริงๆ ผมก็คิดอยู่แหละว่าผมจะเอามาลงดีไหม แต่ว่าเว้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วครั้งแรกนะครับ ก็เอาหน่อยแล้วกัน ต้องขออภัยนะครับสำหรับ misplay ค่อนข้างเยอะตรงนี้นะ โอเค แต่ยังดีที่เราได้เชนมานะครับ เชนสามดาวตรงนี้ โอเค แล้วได้ดูฟ้ามา น่าจะได้จาก ที เอฟ นะ อันนี้ผมน่าจะเอาของใส่ให้จนาแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวนี้แคปทำหน้าปกนิดนึงแล้วเหมือนมีคนจะทำจิ้งสามดาวนะครับ มีคน ping เตือน แต่ว่าเราไม่สนใครแล้วครับ ตอนนี้เราสนแค่ตัวเองเท่านั้นนะตรงนี้ เอ้ยถ้าเกิดผมมีแม่เหล็กอะไอตัวของจรวดผมมันจะยิงได้แล้วนะครับ <laughs> เซ็งจัด แต่ยังดีนะครับที่มันได้เป็นสเวนอะถ้าเกิดมันได้เป็นพวกตัว backline อะไรเงี้ย ผมว่ามันน่าจะยากกว่านี้นะ ก็ยังดีที่ชนะมาได้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเอาที่หนึ่งได้หรือเปล่าไม่รู้นะ รอดูเอาละกันนะครับ ไอแต่ละคนแม่งเลือดเหลือหนึ่งเหลือสามไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วผมติดค้างทุกคนไว้อะไรนะ ผมไม่ได้นี่ใช่ไหม ไม่ได้ฆ่าไอ้คนที่เล่น The Crew Contest เราให้ตายใช่ไหม แล้วมีคนจิงสามดาวไปแล้วครับ ตรงนั้น มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่าจิงสามแต่ผมบอกไว้ก่อนว่าที่พี่ชายเขาทำจิงสามคือเขาขายบอร์ดหมดเลยนะ เหลือแค่จิงตัวเดียวนะครับ มันไม่น่าจะรอดอยู่แล้วนะครับทุกคน อันนี้เราเจอร่างผีของไอเดอะคูบ้านนี้นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ คือมันฮิตหมดแล้วอะเห็นปะเดอะคูคือมันฮิตทุกตัวแล้วอะแต่ยังดีที่เรามีสเวนสี่ดาวนะครับ มันเลยทำให้เราค้ำ fight ได้ แต่ damage หลักๆเราคือ ที เอฟ เว้ย ซึ่ง ที เอฟ ตายคือทุกอย่างจบแล้วอะสเวนมันไม่ได้มี damage ขนาดนั้นนะครับ ดูดิ ไอ้เหี้ยสเวนคือยืนทั้งวันอะทุกคน แต่แม่งไม่ตายอะเห็นปะมารับ damage ไปประมาณ สามหมื่น กว่าเลยนะเว้ยสเวนอะแต่ผมลืมกดให้ดูนะ อันนี้นะครับ ต้องขออภัยด้วย โอเค นี่ก็เหลือ fight สุดท้ายแล้วครับ เข้า stage เจ็ดเจอไอ้บ้านที่ contest เลคูเรา แต่ว่าบอร์ดผมมันอ่อนกว่านะครับ ต่อให้ผมมีสเวนสี่ดาวก็จริงอะแต่ว่าตัวเดอะคูผมมันไม่ไม่ครบปะดิ ไม่ครบไอเนี่ย ไม่ครบที่จะเป็นสามดาวแล้วให้ช่วยมีจรวดมาช่วยยิงอะครับทุกคน แล้วผมหาซิกตัวสุดท้ายไม่เจอด้วยมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันผมจะหาไม่เจอนะครับ ใช่ไหม ใช่ไหม ไอ้เหี้ยเกม <laughs> ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ก็ทำใจแล้วกัน ตานี้ซิกไม่สามนะ ถ้าเกิดซิกสามคือยังพอมีจรวดมาช่วยยิงนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีนะครับ เพราะว่าผมมีเดโคสามดาวแค่เชนแล้วก็ซีเวียเท่านั้นนะ แต่ฝั่งตรงข้ามมันมีสี่ตัวไง สเวนสามดาวตัวนี้ เอ้ยสเวนสี่ดาวตัวนี้ไม่น่าจะพอแบกเราได้หรือเปล่า แล้วเหมือน ที เอฟ ผมโดน damage จากอะไรไม่รู้นะครับ แล้วทีไอสเวนผมมันโดนโยก มันโดนเอ่อโยนออกไปทำให้ ที เอฟ ผมโดนยิงตาย และเหลือแค่สเวนตัวเดียวทั้งบอร์ด ต่อให้มันรับ damage ได้เป็นล้านก็เหอะ แต่ damage มันไม่มีครับทุกคนทำให้ผมแพ้ใน fight นี้ไปนี่แหละครับที่ผมบอกว่าผมโคตรจะเซ็งที่ผมฆ่ามันไม่ได้ช็อตนั้นน่ะไอ้แค่มันเหลือเลือดหนึ่งอ่ะถ้าเกิดผมมีตัวในบอร์ดเหลือสักตัวหนึ่งคือมันตายไปแล้วเว้ยแล้วเกมนี้ผมอาจจะแชมป์ไปแล้วนะครับ แต่ยังว่าเลยครับโทษใครไม่ได้นะเกมนี้คือผมค่อนข้างจะ misplay ไปเยอะมากๆนะครับอันนี้ต้องขออภัยไว้ด้วยเดี๋ยวไว้มีโอกาสผมจะมาเล่นให้ดูใหม่นะครับสำหรับคอนเทนต์อ่าสามบาทสี่ดาวนะในคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับต้องขออภัยด้วยเกมนี้คือเล่นพลาดค่อนข้างเยอะแต่ว่ามันหายากจริงผมก็เลยต้องจำใจเอามาลงนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ก็ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเพราะการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ พี ซี Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลยเพราะมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า ห้า ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน